เออเดี๋ยวมื้อนั้นมันก็สิเพิ่มหลายเข้าไปอีกคันแม่นบ่ซักมื้อนี้ก็เพิ่มเข้าไปอีกเด้มื้อไหว้ก็ยุ่งเออไปซื้อของมื้ออื่นกันอยู่เดี๋ยว <laughs> ให้ผ่านไปก่อน <laughs> ให้ผ่านไปก่อน ถอนนี่ก็ แต่ว่าใยแมงมุม ทั้งบ้านทั้งเถิน ใยแมงมุมอีหยังก็หลายอยู่บ่ทันได้กวาดได้ปัด บอกสี่วันไม่รู้ไปหาหมอเพราะว่าหน้ามันซีดมาก เจ้านายเขาเลยพาไปหาหมอ พอไปหาหมอหมอบอกถ้าพรุ่งนี้มานะช็อกช็อกแน่ๆไม่แหละหน้าที่ของยายอ้วนก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากแล้วก็ทำงานบ้าน ทำงานบ้านแค่นี้งานบ้านก็ไม่ได้ทำทุกวัน <laughs> คือสิบ่ได้อยู่ดอกลูกฉัน นางเพิ่งจะสามสิบห้าเองนะ ยายอ้วนก็มีสองคนของหลายอย่างซื้อของหลายอย่างซื้อเยอะ ผลไม้นี่ก็หมดไปหลายพันแล้ว ก็จะธรรมดาวันพระธรรมดา พ่อใหญ่เขาก็ไปเอาเองอยู่ที่ตลาด แต่ถ้าเรายุ่งเรายุ่งให้เขามาส่งเขาก็มา ไม่เธอมาหาตากับยายเลยวะ บอกมาหาตากับยายนะ ให้ตรุษจีนผ่านไปก่อนว่าจะไปถอนอยู่ อะไรยังไม่เสร็จเลย ยังไม่ได้คงจะกินอะไรกับเขามากไม่ได้หรอกเขา ก็เลย ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าเพราะว่าอันไหนไม่ใส่ก็แจกแจกอย่างเดียว <laughs> เอาไปแจกอย่างเดียวบ้านไม่ได้ดอกแดดส่องแดดแห้ง แดดแห้งมาหลายมื้อแล้ว เลยมานั่งหลังบ้านเย็นๆรางตากผ้าอยู่หลังบ้าน เออเป็นคนที่เป็นคนที่เบื่อง่าย <laughs> เป็นคนที่เบื่อง่าย อันไหนใส่ไม่ได้เราก็ให้เขาห้องจ้าขันบ่เฮ็ดกะ ขันบ่ซักมื้อนี้มื้ออื่นก็สิหลายมื้ออื่นก็สิ ไปซื้อของให้เขาเมื่อบาน โชคดีมีชัยมีความสุขเฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณนะน้องน้องแขเขามาเปิดตาให้ยายอ้วนละ ไหว้ทีเดียวไปเลย ไหว้พระด้วยไหว้เจ้าด้วย เฮงเฮงปังปังกันนะคะตรุษจีนนี้เฮงเฮงปัง ก็หลอกคุยกับลูกสาวเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปทำให้ ขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ คุณบท คุณแข็งกินไม่ได้ ตรุษจีนนี้เฮงเฮงปังปังโชคดีมีชัยนะคะทุกๆคน แต่ว่าใยแมงมุม ทั้งบ้านทั้งเถิน ใยแมงมุมอีหยังก็หลายอยู่บ่ทันได้กวาดได้ปัด บอกตัวไหนเบื่อเราก็ไปเอาไป <laughs> ไปบริจาคเขา อันไหนที่ไม่ใส่แล้ว <laughs> ไม่ถือแล้วไม่ถือแล้ว เอาไปให้ยายแจกคนเขาไปหลายแล้วเด้ไป เออเพราะว่าสั่งมาหลายสั่งในเฟซมาอยู่สองตายาย จะไปซื้อเขามากกว่าเพราะว่า เออ มันง่ายๆแบบง่ายๆขี้เกียจแหละหน้าที่ของยายอ้วนก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากแล้วก็ทำงานบ้าน ทำงานบ้านแค่นี้งานบ้านก็ไม่ได้ทำทุกวัน <laughs> ใช่ในลาบ่บ่สังก็บ่หลวงหลายแห้งแต่ว่าก็หลายอยู่ทั้งงานก็ มีหลายอยู่ <laughs> มีหลายอยู่ มีหลายอยู่แต่อยู่สุขคนสวัสดีเพื่อนร่วมห้องทุกๆคนนะคะ มาอีกแล้วค่ะมาตามหาหน้าที่คือเก่าแหละพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีต้องหยุดนะคะต้องหยุดนะคะ แต่งาน พญายมากเนี่ยบ่มีมือหยุดดอกเฮ็ดเสมอพี่น้องเฮ็ดเสมอทำทุกวันทำทุกวัน ทำทุกวัน <laughs> กำไปสามเที่ยวมาเปิดตู้เย็นสามเที่ยว <laughs> เมื่อก่อนยายอ้วนว่าว่าว่านะทะเลาะกัน เออกินเยอะ มันมันรู้สึกมันจะคับ พออ้วนอ้วนขึ้นมาเยอะอ้วนขึ้นมาเยอะ ก็เลยต้องไปหาตัวใหม่ไปหาตัวใหม่ค่ะ กินเยอะเขากินเยอะเดี๋ยวนี้ขี้เกียจขี้เกียจบ่นก็เลยไม่บ่น <laughs> ปล่อยให้เขากินไปเถอะเอออยากกินก็กินไปเถอะ ขนาด สวัสดีพี่น้องชาวคีเตอร์เมื่อใหม่เมื่อเก่า สุขเขาสิหยุดให้เมื่อใดบ่เนี่ยมันกับตรุษจีนคือกันเนาะ ก็ต้องหยุดบ่มื้อหนึ่งก็สองมื้อแหละพี่น้อง เออเดี๋ยวมื้อนั้นมันก็สิเพิ่มหลายเข้าไปอีกคันแม่นบ่ซักมื้อนี้ก็เพิ่มเข้าไปอีกเด้มื้อไหว้ก็ยุ่งเออไปซื้อของมื้ออื่นก็ใส่วันไหว้ค่ะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานพี่ทุม <laughs> จะใส่วันไหว้นี่แหละค่ะ สวยไหมพี่ทุมสวยไหมอยู่หน้าบ้านไม่ได้ยินหรอก อยู่หน้าบ้าน พรุ่งนี้เหรอ ไปเนาะคน เออคนเขาอยากใส่เขาก็เอาเขาไม่อยากใส่เขาก็ไม่เอา แต่ส่วนมากเขาจะเอา <laughs> สิ่งไม่ดีมันจะได้อันตรธานหายไป ไม่รับนะคะสิ่งไม่ดีไม่รับรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็เลยว่าอัน อันใดเฮาใส่ใดเฮาก็เอาไว้ใส่ก่อนอันใดเฮาบ่มัก เฮาก็ไปแจกเขา จังกระเป๋ามันไม่กว้างมันไม่กว้าง วางอะไรก็ดูแคบนั่งซักผ้าก็นั่งซักอยู่ตรงนี้ เออล้างจงล้างจาน เขาก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่บางทีกับข้าวเขาก็ทำเองเราก็ไม่ได้ทำส่วนมากจะไปซื้อเขาก็ไหลมาเพราะว่าเขาต้มสุกเสร็จแล้ว เออตอนเช้าไปเอาเป็ดเอาไก่มา พวงมาลัยก็ <laughs> โอ้ยหนูบอก ไปซื้อตอนนั้นไปวันนั้นไปนานหลายวันแล้วแหละไปแต่ไม่รีด <laughs> รีดรีดไม่เป็นด้วยรีดมาพอจับมาข้างนี้ข้างนั้นยับรีดไปข้างนั้นจับมาข้างนี้ข้างนี้ยับโอ้ยเขาก็มาเก็บตังค์เขาเอาแต่บิลให้แล้วเขาก็มาเก็บตังค์ ซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ถูกซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ถูก มันก็ไม่ ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่เออ ถ้ามีเด็กเล่นมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยก็เลยมันก็ต้องเขาก็มาให้พวงมาลัย ตรงกับวันพระพอดีเลย วันวันไหว้ตรงกับวันพระพอดี เยี่ยมเลี้ยงร้าน ด้นๆดอกเขามาหาเธอหนึ่งเขาไม่ได้มาอยู่น้ำเสมอดอก โลกล่องหนึ่งมันมีอยู่สิบโลก็ประมาณพัน วันที่เก้าไหว้ใช่ค่ะใช่ค่ะ คุณพี่ เออเมื่อยได้ปะนี่ <laughs> เหนื่อยนะคะเหนื่อยนะคะเออ ผ้าก็บ่มีมีซ้ำนี่แหละมีพ่อได้ใส่ในลาบ่บ่สังก็บ่หลวงหลายแห้งแต่ว่าก็หลายอยู่ทั้งงานก็ มีหลายอยู่ <laughs> มีหลายอยู่ มีหลายอยู่แต่ แข็งกินไม่ได้ ตรุษจีนนี้เฮงๆปังๆโชคดีมีชัยนะคะทุกๆคนแล้วแล้วก็มีโบมัดผมให้มาอีกยี่สิบเก้าเป็นเป็นหกร้อยยี่สิบบาทโบอันหนึ่งกับเสื้อตัวหนึ่ง พ่อใหญ่ก็ไม่มองมาสักที พ่อ เขาก็มาให้พวงมาลัย ตรงกับวันพระพอดีเลย วันวันไหว้ตรงกับวันพระพอดีไม่รีดมาหรอก เคยทำงานบ้านนะตรงไหนก็ให้รีดผ้ายายอ้วนไม่ไม่ทำ ถ้าซักผ้าอย่างเดียวยายอ้วนเอาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เออถ้ามันเป็นมันเป็นอาการแบบนี้มัน คนจริงๆน่าจะไม่รอดแล้วนะ เออ เก็บไว้มันก็บ่มีประโยชน์อืมไม่ได้ใส่มันก็ต้องไปเก็บไว้มันดอก เออแจกคนไปนั่นแหละได้บุญได้ทานแล้วล่ะ ทำเกินไปมันก็ มันจะเดือดร้อนตัวเอง ทำให้พอดีพอดี พอดีพอดี ยายอ้วนก็ ก็เลย ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าเพราะว่าอันไหนไม่ใส่ก็แจกแจกอย่างเดียว <laughs> เอาไปแจกอย่างเดียวแต่อาการมันก็หนักเหมือนกันนะหนักมากเลย มันหนักมากถ้าเป็น ถ้าเป็นปกติธรรมดา <laughs> ไม่ถือละไม่ถือละ เอาไปให้ยายแจกคนเขาไปหลายแล้วเด้ไป เออเพราะว่าสั่งมาหลายสั่งในเฟซมาตลาดเขาบอกว่าทำไม ไม่ไป ถวายสังฆทานเป็นสังฆทานตาย เขาบอกอย่างนี้ก็เลยวันนี้ยายอ้วนยุ่งยุ่งมีลูกสองคน มีหลานสองคนหลานผู้หนึ่งผู้ใหญ่กับปีหนากับมอสี่แล้ว ก็ก็แสบหน่อยลาบนี่เป็นลาบนะคะ เฮงเฮงปังปังนะคะเฮงเฮงปังปังกันค่ะทุกทุกคน มิเธอมาหาตากับยายเลยปะ บอกมาหาตากับยายนะ ไม่ได้ช่วยอะไรเขาหรอกช่วยเขา ส่งงานเขียนบิลส่งงานส่งไลน์ให้เขาแค่นั้นแหละก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรมาก สิ่งไม่ดีมันจะได้อันตรธานหายไป ไม่รับนะคะสิ่งไม่ดีไม่รับรับแต่สิ่งดีๆนะคะขายของหลายอย่างซื้อของหลายอย่างซื้อเยอะ ผลไม้นี่ก็หมดไปหลายพันแล้ว ก็จะสั้นทุกคนสวัสดีทุกคนที่มาให้กำลังใจยายอ้วนขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ ไม่ถือแล้วไม่ถือแล้ว เอาไปให้ยายแจกคนเขาไปหลายแล้วเด้ไป เออเพราะว่าสั่งมาหลายสั่งในเฟซมา